สวัสดีค่ะ วันนี้วิสาหกิจชุมชนสานรักช่อม่วงคลองจิก เราจะมาทำกระเป๋าใส่ของที่ระลึกกันนะคะ อาจารย์คะ กระเป๋าใส่ของที่ระลึกเนี่ย มีกระบวนการทำอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสวัสดีนะคะ
ค่ะ
กระเป๋าที่ระลึกเนี่ยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี
ค่ะ
ก่อนอื่นก็จะต้องมีผักตบที่เป็นต้นนี้นะคะ แล้วก็
อืม
ผักตบที่เป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกับ
เป็นแบบซีกใช่ไหมคะ
แบบซีกที่คุณอุ้ยกำลังตัดอยู่เนี่ยนะคะ
อืม
จะใช้ 2อย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนในการทำนะคะ เราก็จะรีดผักตบให้แบนนะคะ ให้แบนให้เรียบร้อย แล้วก็กะประมาณให้มันพอกับ
อืม
แบบนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
ประมาณแล้วเราก็ เอาผักตบต้นเนี่ยค่ะ มาสานลายขัด ให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ
อืม อืมลายขัด
ที่ ก้นกระเป๋าค่ะ
จ้า
เมื่อสานลายขัดครบแล้วนะคะ เราก็จะสานเม็ดแตงเหมือนกับคุณอำนวยที่ตัดอยู่นะคะ
ค่ะ
ให้เป็นลายเม็ดแตงลักษณะอย่างนี้นะคะ เราก็จะสานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนกระทั่งครบ ที่เราต้องการคือ5แถวในแบบนี้จะใช้ 5แถวนะคะค่ะ
อ๋อห้าแถวเนาะค่ะ
5แถวแล้วเราก็จะบิดเกลียวนะคะ บิดเกลียว
อืมบิดเกลียวยังไงคะไหนไหน
บิดเกลียวลักษณะบิดเกลียวเราก็จะบิดอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
ค่ะบิดก็ไขว้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ไขว้กันแล้วเราก็ใช้เข็มหมุดปักไว้นะคะ
อืมเข็มหมุดนี้ใช่ไหม
ค่ะเข็มหมุดปักไว้
อ่าอ่าอา อ๋ออุ้ยบิดเกลียวนี่ก็สวยนะเนี่ย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไขว้ไปเรื่อยๆค่ะจับคู่นะคะ
อ๋อหมายถึงว่าให้มันคู่กัน
ค่ะ
แล้วก็เอาเข็มหมุดปักไว้
ค่ะ
อืม
ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ รอบของมันนะคะ
อืม อันนี้ก็จะไฟขึ้นไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม พอไฟขึ้นไปเรื่อย
เพื่อให้เกิดลายเกลียวนะคะ
อ๋อ อืม ค่ะ
เสร็จแล้วแถวต่อไปนะคะ
พอ
เราก็ จากแถวเดิมหนึ่งนะคะ เราก็จะมาไขว้ต่อนะคะ
อ๋อหมายถึงไขว้ต่อต่อขึ้นไปเลย
ไขว้ต่อ ค่ะ มันก็จะมีอันล่างกับอันบนนะคะ
ค่ะ
เราก็เอาอันบนลงล่างเอาล่างขึ้นบนนะคะ
อืม
เป็นแถวสอง
อืมเพื่อให้มันยังไงคะเพื่อให้มันขัดกันใช่ไหม
เพื่อให้มัน เป็นขัดค่ะเป็นลาย
อ๋อเป็นลายด้วยอ๋อลายมันก็จะสวยตรงที่ควันนี่แหละใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
ดึงให้ตึงนะคะ
อืม
ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบรอบของมันนะคะ
ค่ะ แล้วพอเสร็จแล้ว สูงสักประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ6 นิ้วอะค่ะ
อ๋อ6 นิ้ว
ค่ะ6 นิ้ว 5 นิ้ว
พอ 6 นิ้วเสร็จแล้วเนี่ย
เราก็จะสานเม็ดแตงสานเม็ด
เราก็จะทำยังไงคะอ๋อสานเม็ดแตง
แตงอย่างนี้นะคะ
อ๋อสานเม็ดแตงอย่างนี้เพื่อยึดใช่ไหมเพื่อยึด
ลักษณะอย่างนี้ค่ะ ค่ะเพื่อยึด
เกลียวนี่ใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วยังไงต่อไปคะ
ค่ะให้มันสวยงามค่ะ สานเม็ดแตงก็สานให้ครบจำนวนนะคะ7 แถวแล้วเราก็เก็บปาก
ค่ะ อ๋อเก็บปาก
ค่ะเราก็จะกรีดต้นผักตบแล้วก็สอดเก็บนะคะ
อ๋อเก็บปากให้มันเป็นแนว
เรียบร้อยค่ะค่ะเพื่อยึดความแข็งแรงของตัว
เรียบร้อยนะคะ
ตะกร้าที่จะใส่ของอะไรของที่ระลึกกันนะคะ
อ๋อของที่ระลึกนะคะ
ค่ะ
ถามว่าเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะอาจารย์
เสร็จแล้วก็เราก็จะทำหูนะคะทำหูก็
อ๋อทำหู
วิธีทำก็คือแบ่งครึ่งผักตบอะค่ะเป็น2 เส้นอย่างนี้นะคะแล้วก็บิดเกลียวนะคะเหมือนกับ
อ๋อ อ๋อ
คุณอำนวยทำอยู่นะคะ บิดไปเลยค่ะ
อืม อ๋อได้จำนวนเท่าที่ต้องการความยาวประมาณเท่าไหร่คะ
ความยาว เราก็ประมาณ 22 เซนนะคะ
อ๋อ22 เซนนะคะ
ค่ะ 22 เซนแล้วเราก็มาติดสองข้างนี่ค่ะก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะกระเป๋าใส่ของที่ระลึกค่ะ
22 เซน ค่ะ อ๋อ โอเคก็จะได้กระเป๋าใส่ของที่ระลึกนะคะใบนี้นะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะดีค่ะ
สวยงามนะคะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ